จากโรงเรียนที่เล็กและอยู่ไกล จากดินแดนยากไร้ไม่เพียงพอ เสียงเด็กๆมากมาย ที่ยังร้องขอ พวกเขาอยากมีโรงเรียนที่สมบูรณ์ แค่เพียง
ผมดีใจที่ได้สร้างฝันให้กับเด็กๆ
อาจส่งเขาให้ถึงที่
เรามีอาคารหลังใหม่แล้วดีใจมากค่ะ
ให้เขาได้
เราพร้อมสนับสนุนการศึกษาไทย
เรียนในฝัน ปูทางสู่อนาคตที่ดี เสียงรำร้องคงดังจนได้ยินไปแสน
ดีใจที่ได้เห็นเด็กๆ ได้รับโอกาสที่ดีจากทุกท่าน
ที่รอความเมตตา
Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ suhˉ k'awꞈ g'a ve ขอบคุณที่ได้อาคารใหม่ค่ะ
ร่วมมือกันสร้างความฝันให้เขา อาคารเรียน
อาคารเรียนแห่งนี้แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียน และเอาพระราชหฤทัยใส่ในทุกเข็ญของพสกนิกรอย่างถ้วนทั่ว โดยเฉพาะด้านการศึกษาของเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและพื้นที่ชนบทห่างไกล สมดังพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และจากพระราชปณิธานนี้เองจึงทำให้เป็นที่มาของโครงการจัดสร้างอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติสำหรับนักเรียนชาวไทยภูเขาและโรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศค่ะ
ในปัจจุบันมีเยาวชนที่เป็นผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาอยู่เป็นจำนวนมากในทุกภูมิภาคของประเทศ และเพื่อเป็นการเจริญรอยตามแนวโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการแก้ปัญหาของเยาวชนเหล่านี้ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จึงร่วมกับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หน่วยงานทั้งหมดได้เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชน และผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้มีอาคารเรียนและครุภัณฑ์ทางการศึกษา รวมถึงอุปกรณ์ส่งเสริมการศึกษาอื่นๆ เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ โต๊ะ เก้าอี้ จานรับสัญญาณดาวเทียมเพื่อการศึกษา ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรของชาติ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคต สมดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ โดยอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรตินี้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 และเป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2555
การพัฒนาการศึกษาเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประการหนึ่ง ในโอกาสสำคัญนี้ สภาผู้แทนราษฎร จึงขอดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ด้วยการจัดสร้างอาคารเรียนให้แก่นักเรียนที่อยู่ห่างไกล ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษามากขึ้น และเป็นกำลังที่สำคัญ ของประเทศชาติต่อไป
สภาผู้แทนราษฎรเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาว่าเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในประเทศ ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญและยั่งยืนที่สุดในการพัฒนาชาติไทย
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเรานะครับได้รับอาคารหลังใหม่ พวกเราก็มีความรู้สึกที่ดีใจนะครับการที่สภาผู้แทนราษฎรมาช่วยเหลือสร้างอาคารเรียนในครั้งนี้นะครับพวกเราก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ผมดีใจแทนเด็กๆทุกคนที่นี่และชาวบ้านทุกคนที่ได้รับอาคารหลังนี้ขอบคุณมากครับ
อาคารหลังนี้นะคะ พวกเรามีความภาคภูมิใจและดีใจที่สุดค่ะ และคิดว่าจะใช้ประโยชน์ให้เกิดกับเด็กนักเรียนสืบต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูเด็กๆที่นี่สิคะ ทุกคนต่างมีรอยยิ้มที่สดใสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา ที่เกิดขึ้นได้เพราะอาคารเรียนหลังใหม่แห่งนี้ ซึ่งที่นี่พวกเขาจะได้รับการเรียนการสอนอย่างเท่าเทียมกันกับเยาวชนอื่นๆ อีกมากมาย
โครงการนี้จะดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียน และจัดหาครุภัณฑ์รวมถึงอุปกรณ์ส่งเสริมการศึกษา เพื่อช่วยเหลือเยาวชนและผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงอีกด้วย ซึ่งการจัดสร้างอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติจำนวน 86 แห่งทั่วประเทศนี้ ทางสภาผู้แทนราษฎรได้มอบให้แก่ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 12 แห่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 41 แห่ง และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 33 แห่ง ลักษณะอาคารเรียนเป็นอาคารชั้นเดียวมี 3 ห้อง แต่ละห้องรองรับนักเรียน 40 คน พร้อมอุปกรณ์การศึกษา โดยมีกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้ออกแบบ
เจ้าพ่อหลวงเจ้าแม่หลวงที่ฟ้าประทานช่วยสร้างความฝันเป็นจริงขึ้นมา
จากห้องเรียนหลังใหม่หลังนี้จะเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและเติมเต็มความฝันของนักเรียนเหล่านี้ เพราะเราเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศและพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ
ที่ฟ้า ประทานช่วยสร้างความฝันเป็นจริงขึ้นมาขอบคุณยิ่งนักที่ท่านเมตตาเราสัญญา จะตั้งใจเรียนตลอดไป จะตั้งใจเรียนตลอดไป